สบายดีทุกคนสบายดีแล้วก็สวัสดีตอนเช้าๆวันนี้ก็มาพบมาพอกับดาบ้านนาคือเก้าทุกคนดาสิพาทุกคนมาเกี่ยวข้าววันนี้ ดากับแม่พร้อมแต่มาแต่ดากับแม่สองคนพอบ่ได้มากับน้องทุกคนเพราะว่า ข้าวมันบ่หลายข้าวมันสุกแด่บ่สุกแด่นะทุกคนก็เลยเกี่ยวประมาณมื้อนี้ก็แล้วทุกคนเป็นอะไรก็ไปเบิ่งนำกันเนาะ ครั้งแรกของปีทุกคน
จะเอ็ดกระดับบ่อีลาหรือเอ็ดฟอน
น้ำแห้งแล้วค่ะ ให้ฟ้อนเอา แม่ก็ลุยก่อนเลย
นี่น้ำ มันมีน้ำก็ได้เอ็ดฟอนเนาะก็ได้ เอ็ดฟอนใบล่า
มันมีน้ำที่นั่นกันนั่นแหละ ทุกคน เราจะมัดเอาทุกคนเพราะว่าน้ำนี่มันยังเป๊ะอยู่นะ น้ำยังบ่แห้ง น้ำแห้งนะเขาเฮ็ดฟอนเอาสบายทุกคนเลย น้ำไหลทุกคนแบบยังบ่แห้งนะดักก็เลยแห้งกัน กล่องมันนี้ไป กล่องมันก็มาเอาอีก แอกนะ ทุกคน เกี่ยวไปเกี่ยวมาพอข้างแตนทุกคน เห็นปะนี่ นี่เนี่ยทุกคน
แม่มันจะแม่ไหนล่ะ
ส่องแม่งเลย
เออเอาโคตรมาตีเอา
จับ
ตอดชีวิตป้าอีเสือมากระบาลทะลุ
<laughs> เขาจับแลนได้บ่แม่
เอาเฮาเกี่ยวเข้านี่มันก็ต้อนเฮาบ่
เตียบเตียบแม่มานะ
แล้วแม่มึงรู้สามอะไรบ่
เออ ได้จับแลนก็ได้แม่ได้วะจับแลนลงมือก่อนปะ
ไปละเกี่ยวเข้านี่บ่ได้ไปแล้วเลย
<laughs> ส่งแม่หรือยังวะ คนได้จัดการทั้งแปดเลย หนึ่งสอง เว้ย
กูก็
แม่มาแล้วบ่
บ่
เรียบร้อย
มาหากูพี่แบบนี้
กินบ่
กินกินกิน
เกี่ยวข้าวได้อยู่บ่ไหว
บ่ได้แล่บ้านนี่สิ
โอ้เกี่ยวบ่ได้
ยามาลิเอาตอนแรกยังว่ามาเกลียวมัน
เออ
ลิเอาไป ที่เรื่องทางเตียน เอา หน้าหน้ามา
ขอกินนี่ขอกินเลย หอมเนาะ
อืม นี่ อ่ะบ้า
ไอ้อันหนึ่งห้ามเอาเอาบ่ดงมันนะเอาหน้ามัน หน้ามันวะ
นี่ นั่ง
อืมมัน
นี่จะนั่งเอา
บ่พอละอีบะ
ติดนะมึงจังน้อยจังไง
ห่างแต่งห่างโตแล้วแซ่บ
ต่อต่อมึงนั่งไง
บอสจะมุสมันไหล ไม่ใช่ห่างแต่แล้วแซ่บต่อมันนะพวกเนื้อระวังป้าปูเลยไหม มันตอนเมื่อไอ้เป็นแม่ละ แคบเฉย
อืม เอาบ่นั่งเท้ามัน
อืมไม่เยอะ เท้ามันนะ
มาละ
นี่เข้ากับดากกับแม่ก็เกี่ยวแล้วเรียบร้อยแล้ว ยังเหลือแต่เฮอที่มันบกแก่นะ เดี๋ยวพักผ่อนดากับแม่พักผ่อนก่อนจังน้อยละกะสิพากันมาหนทุกคนหนแล้วก็เอาไปเย็บ นี่ทุกคนหักดากับแม่กะได้เวลาพักเพลงแล้วทุกคนมันนี่ก็หักเอามากินข้าวกันทุกคน อันกินมื้อนี้ก็ได้เอามาแต่บ้านทุกคน มีโคมี่ อันนี้กาแกงหอยทุกคน อ่ะมาเริ่มกินข้าวนำดากกับแม่เด้อทุกคนเด้อ ลงมือ
เออหอย หอยมัน
กินหอยเขาย่างกินน้ำขมด
เมื่อพอกระเทินมากเอ้ย อืม มันแล้วทั้งมือ อาหารเสริม
แล้วมันไม่รู้อีก
อืม ข้างที่เสียหญ้าพวกพระ ใหญ่เว้ยก็ต้อง แล้วโหก็เจ้าบ่หลายดอกทางนั้นเขาแม่รักเก้ามันหลายอยู่ดิ
ดากับแม่ก็กินข้าวอิ่มกินข้าวเทงอิ่มแล้วเรียบร้อยวันนี้ก็เขาก็ได้เวลามาหนเข้าไปนั้นแล้วทุกคน
น้อยนึงบ่ะ
ทุกคนดากับแม่ก็หนได้หลายเติบแล้วบัดนี้ก็สิเย็บทุกคนเพราะว่าอัน ข้าวมันบ่หลายนะทุกคนอันปั้นมันพอกระเทินปั้นก็เลยเย็บเอาแล้วก็เฮาก็เอาไปสีกินเลยนะทุกคน ไป แม่แม่เพิ่นเย็บได้หลายเติบแล้วทุกคน <laughs> เพิ่นเคยแบบ ดาบ่ได้ซื้อเย็บข้าวเนาะทุกคนเลย มีแต่แม่เพิ่นตะเก่านะดาก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านดาก็สักมาอยู่บ้านปีนี้แหละทุกคน ไหว <laughs> อะไรใช่ไหม
อืมกินได้ก็เลยแล้ว เป็นเป็นมาที่ป่ะ
ทำนี่ค่ะบอกของเรา
ได้ป่ะ โอ้ยก็เราบ่อนเหยียดกับบ่มีฮอเบิ้ม นี่จะทุ่งหน้า
จับไหมคะ
จ้องก็ได้ ถูกไปถูกมาอยู่เลย
ได้ย้อนได้นอนกงไม้นี่ก็ คือซอยแม่แล้วเลยค่ะ
ไม่แต่เก้าเขาเอาไม้แล้วมามาเผา
กบ บ่ว่าบ่เว้นแล้วเนาะ
มาเว้นพี่เด้อเป็นเลง
สมัยเฮ็ดตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายง่ายเนาะ
เรียกอ้าว ต่อมาก็ฟาด เดี๋ยวนี้คือเฮาหงปั้นแล้วเด่น พัฒนาแล้ว
เลย
แต่หน้าเฮามัน มันอยู่กลางหมู่ คันหมู่บ่แล้วล่ะ ออกบ่ได้หมู่ปั้นมาบ่ได้ แล้วผัดเหนียวดูแท้
โย หนูออก คือหน้าน่ะได้อยู่เฮาก็เฮ็ดหน้าเขาได้
หน้าบ่หลาย
สบายอยู่ปีนะ ลำบากก็ปีนี้แหละ หุบบ่ หุบบ่หุบใส่เปล่าเนาะ
เนาะ หกก็ได้แล้วจังหกเออ
คือทุกคนหน้าด่านน่ะมันอยู่กลางหมู่อะทุกคนคันชาวบ้านเขาเจ้าบ่แล้วกะเฮาก็ได้ท่าอยู่นี่นะทุกคนเฮาก็บ่ได้ปั้นเลย
มีทางรถทางมา
มันบ่มีทางรถเฮามาเด้ เฮาก็บ่มีข้าวกินปานนั้น <laughs> เฮาก็ต้องได้เหยียบเอาเพิ่นเลย
ทำไมเก้าที่เจ๊เหยียบแล้วแล้วก็หาบมือ
นี่ก็ได้ทำเบิ่งกันเลย <laughs> เขาบ่ว่าเอาเลย
หาบมือแล้วก็ตำ เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ตำเอาหงสีเด่น
สบายกว่าแต่เก่าหลายเท่าเนาะ
เออ ตักน้ำตำข้าวตะเก้าเดี๋ยวนี้ ข้าวก็ไม่ได้ตำน้ำก็ไม่ได้ตัก
สบายลึกเนาะ ยันตึกยันเสือได้กับนั้น
เออ
<laughs> โชคดีบ่ได้เกิดสมัยแต่เก่า ไหวฝ่ายหาคือยาน ไม่ได้ปะ ยังไรยังไร
กองหั่นแล้วจังเอาเล่นเว้นแล้วจังเอาห้าหกปั้น
อืม นี่ทุกคน ดากอะมันไม่สแลบไปเลยเราดาเฮ็ดแต่ว่ากองไว้ถ้าเอาเฮาหงปั้นได้ทุกคน ตัวที่ดากับแม่เฮ็ดเนี่ยคือแบบอย่าเอามือสีสีกินก้อนทุกคนเพราะว่าข้าวมันจะมือแล้วนะ
เอาละ คอยพวกนี้โอ้โหดีเนี่ยบ่ต้อง
เดี๋ยวว่า
คอย ฟาดหมดสัญญาณเวียดเนี้ย ให้อย่างเบาดิ
อืม พอละ บอกได้เนาะ
มือนี่แหละเขาก็รีบนะ หาลมฟัด แล้วก็ครึ้ง
ผลผลตัวนั้นมาบอกว่านี้
อืม เห็นแล้วมันจะมาอีกอื่น
พ่อบอกเข้านะ
ทีแรกพ่อเขาเห็นมันเจ็บเป่า เหยียบอีพอได้ มันวัดแล้วพอดีได้เป่านึงนะพอดีกี่สี เหยียบเป็นที่ละส่ง เหยียบอีก นะคือว่า
อืมนักอยู่ได้
ไม่ได้ช้าแล้ว
ดาก็แม่กาเหยียบเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่กาแบ่งได้เป่าปลายทุกคนก็แบ่งครึ่งเพราะว่าถ้าสิแบกไปฟาดทั้งผู้ทุกคน มองเงินเพลงนี่น้อยอะทุกคนแล้วก็เอารถจักรมาเอาทุกคน
ไหวอยู่ป่ะ
หอยว่า เข้าเบาๆแล้วทุกคนเลยมันบ่มีหนักบ่มีน้ำหนัก
ไปได้บ่
คนด่ากับแม่กับหนเข้ามาเรียบร้อยแล้วมีแต่ท่ารถอัน น้องมาเอาทุกคนแล้วก็ด่ากะซิเมอร์เลยทุกคนน่าได้กะด่ากะขอจบคลิปคลิปลงเพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณขอบใจทุกๆท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อซองดาบ้านนาได้เด้อทุกคนเด้อสวัสดี